มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พุ่งไม่หยุดโควิดวันนี้นะคะ ป่วยเพิ่ม หกพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ราย สบครายงานสถานการณ์เบื้องต้นโควิดวันนี้นะคะ ป่วยใหม่ หกพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ราย เสียชีวิตเพิ่ม ห้าสิบ ราย ระบุยอดสะสมระลอกใหม่นะคะ สองแสนหกหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบ รายค่ะ เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบ นาทีของวันที่ ห้า กรกฎาคม หกสี่ ศูนย์บริหารสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า นะคะ หรือว่าสบค รายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ประจำวัน ระบุค่ะว่าเบื้องต้นมีผู้ป่วยใหม่นะคะ หกพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ราย จำแนกเป็นผู้ติดเชื้อใหม่นะคะ หกพันแปดสิบสอง ราย ติดเชื้อในเรือนจำหรือว่าที่ต้องขังนะคะ แปดสิบสี่ รายค่ะ หายป่วยกลับบ้านนะคะ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ รายหายป่วยสะสม หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันสิบเอ็ด ราย ยอดผู้ป่วยสะสมระลอกเดือนเมษายนนะคะ จำนวนทั้งสิ้น สองแสนหกหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบ รายค่ะ เสียชีวิตเพิ่มอีก ห้าสิบ รายนะคะ ทั้งนี้สบค จะแถลงรายละเอียดให้ทราบอีกครั้งเมื่อเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบ นาทีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ